กินอะไรทำไมไม่เปรี้ยวโอ้บักขามระวังท้องเสียเด้อ
มะขาม ไม่เปรี้ยวเลย
แล้วเจ็บท้องไหมมันไม่เปรี้ยวเหรอขามบานใช่ไหม
ทำมันกินไรขี้แตกขี้ไรกันเนี่ย
ไม่เปรี้ยวจริงๆ
เขาบ่ให้กิน
ไม่เปรี้ยวจริงๆโอ้ยทำไมไม่ไม่เปรี้ยวเลย โอ้ยเนี่ยอืมมาด่านี่ ให้พ่อกินน้ำแน่
ดูแผล
ในแผลนะ ไปไปถืออีหยังมันคือเป็นแผล
ไปลม
ไปล้มอยู่ใส่ เอาเนี่ย
เฮ็ด
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
แอบบ่ดีเด้แอบบ่ดีเด้นะ
เอาเอาอีกแม่
บ่มันสิขีดแตก
อืม
พอแล้ว
พอแล้ว
เมื่อก่อนค่อยกินอีกอะ
จ้าเจ้าค่อยกินอีกไหม
แมน เบิ่งนางเบิ่งแม่เคี่ยวหมากก่อน
ไม่สม
บ่สมเหรอ
คุย
แหน่ <laughs> เบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวถามให้ให้ถามก่อนขาเนี่ยไปถืออีหยังมันคือเป็นแผล
กะไปลม
ไปล้มอยู่ไส
ไปลมอยู่กลางถนน
แอบไปเที่ยวแน่ๆเลยเนี่ย แม่นบ่
แม่น
ต้องแอบไปเที่ยวอืม ที่ที่หลังอย่าแอบไปเที่ยวไหมเห็นบ่เนี่ยแล่นล้มเลย
ขี่รถก็บ่เป็น
ขี่รถก็บ่เป็น
กะกะให้หมู่ขี่ท้อนหลังแล้วเอื้อก็เป็นคนขับ
เอาขับขับรถเป็นแล้วติ ป๊าด
พ่อเอื้อขับรถเป็นน่ะแอ้ก็ พ่อสอน
แต่
แอ้ก็พ่อสอนเอื้อ
ขาเหียนๆเนี่ยนะขับรถเป็นแล้ว
ขับรถเป็นน่ะแต่ขาเหียนเหียน
โอ
ขาว่า
้
ว่าสูงเลยอะแม่ แม่เมื่อใดจะขาสูงอะอยากจะขี่รถ
อย่าขี่รถ
อยากขี่รถไปทำงาน
เบิ่งเบิ่งแม่นตำหมาก เอา
<laughs> ถือกางเกงไหนพ่อ
อืม
พ่อมีกางเกงไหน
มาได้นี่ พรุ่งนี้ได้ไปโรงเรียนไหม เนี่ยอย่าเฮ็ด
พรุ่งนี้ ได้ ปิดเทอม
ปิดเอามันคือสิปิดเทอมไวแท้
กับปี
มันคือสิปิดเร็วแท้เทอมน่ะ มาด่าโกหกอย่ามาโกหกเด้อ
แม่ แม่แม่พรุ่งพรุ่งนี้เช้าเช้าหยุดบ่
ไม่ไปโรงเรียน
ได้ไปโรงเรียนอีกแล้ว
เฮ็ดการบ้านแล้วไปการบ้านน่ะ เฮ็ดเสร็จไป
ได้ไปโรงเรียนอีก ได้ไปโรงเรียน
อย่าเฮ็ด
ตื่นแต่เช้าเลย
ฝากกดติดตามให้น้องมาดาด้วยนะครับ
อย่าแอบบ่ดี
แน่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 มาดามาดา
เฮ็ดชัดเจน
มาได้จะเฮ็ดจั่งซั้น
อย่าเฮ็ดจังซี่
เฮ็ดดีๆ
เบิ่งแผลน่ะมันสิเซาง่ายบ่เนี่ย
บ่เศร้าง่ายเด้
ฝากกดติดตามให้น้องมาดาด้วยนะครับ
นั่งอยู่
พอจะปิดคลิปแล้วนะช่องอาริยามาดา
ปะ เอาอีก
ถ่ายคอนเทนต์ชีวิตประจำวันน้องมาดา
เอาอีก
ฮะ
เอาอีก
พอแล้วพอแล้ว